มะเร็งเต้านม โรคร้ายของผู้หญิงยุคปัจจุบันที่ยังป้องกันไม่ได้ แต่รักษาให้หายได้ และพบมากที่สุดในผู้หญิง และมีอัตราผู้เสียชีวิตเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งปอด โดยอาการของมะเร็งเต้านม มักจะไม่มีอาการใดเตือนล่วงหน้า และก้อนเนื้อที่เริ่มเป็นมะเร็งในระยะแรกมักจะไม่มีอาการเจ็บ ส่วนใหญ่จะเจ็บต่อเมื่อมีอาการค่อนข้างมากแล้ว ดังนั้นถ้าหากผู้ป่วยไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ก็อาจจะทำให้ประสบกับสภาวะปัญหาทางการเงินได้
การประกันชีวิตและการประกันสุขภาพถือเป็นบทพิสูจน์ของความรักตัวเองอย่างแท้จริง หาความคุ้มครองดีๆให้กับชีวิตของคุณ ที่คุ้มครองทุกเรื่อง ทุกโรค ทุกระยะตั้งแต่ระยะแรก เพื่อที่จะได้ฝากความกังวลแล้วก็ความกลัวในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วย หรือว่าความมั่นคงทางการเงิน ไว้กับบริษัทประกันชีวิต คุณจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ Cancer Solution ของ Krungthai-AXA ประกันชีวิต คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือที่สำนักงานตัวแทนหรือธนาคาร Krungthai ทุกสาขาทั่วประเทศไทยค่ะ